ที่มาตำนานข้อมูลของ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์และผู้นำของเขาเป็นยังไงไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนั่นเองนะครับหัวข้อนี้ผมต้องบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะรอกันนะครับก็คือเป็นหัวข้อ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของโลกดิจิตอลนั่นเองนะครับเคยมีคอมเมนต์ทวงผมมา 2-3 อันนะครับเห็นแวบๆก็เลยถึงเวลาทำแล้วนะผมก็เลยจะขอ present เลยว่าคลิปนี้จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้นำของเขาก็คือฟันลงม่อนนั่นเองนะครับ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้จะประกอบไปด้วยซูเซม่อนจินลงม่อนเชนอูม่อนแล้วก็ไบฟูม่อนนะครับโดยที่ผมจะต้องบอกว่า4ตัวนี้5ตัวนี้นะครับเขามีเรื่องราวตำนานที่แบบว่าน่าเล่ามากนะครับแล้วก็ผมจะมาพูดถึงรู้ด้วยว่าที่มาของไอ้5ตัวเนี้ยมันมีประเด็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจาะเป็นรายตัวเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงในภาพรวมก่อนละกันนะครับ5ตัวนี้นะครับมาจากตำนานของญี่ปุ่นนะคือขอตัดฟันลงม่อนออกไปก่อนเนาะมันจะมี4ตัวนะครับซึ่งจะเป็นการคุ้มครองทาง4ทิศนะครับซึ่งเรื่องราวตรงเนี้ยเราจะได้รู้ตอนที่มิยาโกะเนี่ยไปทัศนศึกษาที่เกียวโตนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ว่าอ๋อมีดิจิมอนหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ปกปักรักษาอยู่4ทิศนั่นเองนะครับซึ่งไอ้4ทิศเนี่ยมันเป็นการเล่าที่ว่าเป็นตำนานของญี่ปุ่นแล้วก็รู้สึกว่าตำนานจีนก็จะมีการเล่าอย่างนี้ด้วยว่าทิศเหนือเนี่ยคือเต่าเป็นผู้คุ้มครองนะครับส่วนทิศตะวันออกเป็นมังกรทิศตะวันตกเป็นพยัคฆ์แล้วก็ทิศใต้เป็นหงสานะครับซึ่ง4ทิศนี้ก็จะมีการปกปักรักษาตามนี้นั่นเองนะครับโดยที่ว่าถ้าทุกคนนึกภาพให้ง่ายขึ้นนะครับให้นึกภาพเป็นมังกรฟ้าหงแดงพยัคฆ์ขาวเต่าคะนองครับคุ้นๆไหมครับถูกต้องครับผมมันมาจากเรื่องเบลเบลดครับผมเบลเบลดก็เอาตำนานนี้มาเล่นด้วยเหมือนกันนะครับก็กล่าวคือก็ตามนั้นเลยสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกเล่นในเรื่องของอนิเมะด้วยแล้วก็ของเบเบลดเนาะแล้วก็มีของดิจิมอนที่เราจะได้เห็นกันตามนี้นะครับซึ่งบทบาทของเขาหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอยู่ในภาคเทมเมอร์นะครับ4ตัวนะแต่ว่าฟันลงม่อนไม่ได้มาปรากฏตัวด้วยนะครับซึ่งในภาค2เนี่ยเราก็จะได้เห็นแค่จินลงม่อนเขามาพูดเล่าเรื่องราวต่างๆนานาแล้วก็ภาคไตรเราจะได้รู้ว่าดิจิมอนตัวไหนที่มันสามารถพัฒนาร่างกายเป็น4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ซึ่ง4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับเขามีจุดร่วมกันอยู่4ข้อด้วยกันคือ1เขาเป็นร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็2คือเขาจะมีดวงตาเป็นประกาย4ดวงนะครับแล้วก็3คือเขาจะมีดิจิคอร์ทั้งหมด12ลูกอยู่รอบตัวนะครับโดยดิจิมอนปกติเนี่ยจะมีดิจิคอร์แค่ลูกเดียวนะครับส่วนข้อที่4คือเขาจะมีดิจิมอนเทวะเป็นลูกน้องรับใช้ของเขานะครับคนละ3ด้วยกันนะครับ3คูณ4ก็จะมีเทวะทั้งหมด12ตัวเนาะที่เป็นค่ารับใช้ของ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับส่วนของฟันลงม่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดิจิคอร์12เท่ากันแต่ว่าดวงตามี8ดวงนะครับแล้วก็ไม่มีดิจิมอนที่เป็น ลูกน้องอย่างเทวะนะครับแต่ว่าลูกน้องของฟันลงม่อนเนี่ยก็จะเป็นไอ้4ตัวนี้นั่นเองทีนี้ก่อนจะไปเจาะลึกข้อมูลรายตัวนะครับผมจะขอพูดถึงที่มาของไอ้5ตัวนี้ก่อนนะครับ5ตัวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันเป็นเรื่องราวของ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองทั้ง4ทิศนะครับแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่ามันมีศูนย์กลางศูนย์กลางก็คือจะเป็นมังกรทองครับผมซึ่งมีมังกรฟ้าหงแดงพยัคฆ์ขาวเต่าทมิฬใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นมังกรสีทองที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับไอ้ทั้งหมด5ตัวนี้เลยนะครับซึ่งฟันโลมอนอยู่ตรงกลางก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมของทั้ง4ตัวนี้ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอ้5ตัวนี้นะครับมันมีเรื่องราวของการเล่าเรื่องของ5ธาตุของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งก็5ธาตุเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในเกมไหนบ้างนะเห็นเขาบอกว่าตามข้อมูลแล้วเนี่ยมันมีการปรากฏตัวของ5ธาตุนี้อยู่ในเกมบ้างนะครับ5ธาตุนั้นมีอะไรบ้างนะครับมีดินน้ำไม้ไฟแล้วก็ทองคำซึ่ง5ธาตุนี้จะประกอบอยู่ในตัวของ5สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้เลยนะครับโดยธาตุดินจะเป็นของฟันลงม่อนธาตุน้ำจะเป็นของเชนอูม่อนธาตุไม้จะเป็นของจินลงม่อนธาตุไฟจะเป็นของซูเซมอนนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนฟังถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะสงสัยว่าจินลงม่อนเป็นไม้ได้ไงนะครับคือเชนวูมอนเป็นเต่าใช่ไหมธาตุน้ำอันนี้ไม่แปลกใจถูกไหมแล้วก็ท่าไม้ตายของไอ้ไบฟูมอนเนี่ยมันมีการพ่นสาปศัตรูให้กลายเป็นทองคำมันก็จะเป็นธาตุทองนะครับส่วนฟันลงม่อนเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับอันเนี้ยก็อธิบายได้ว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับผืนดินที่เป็นจุดศูนย์รวมของทุกอย่างนะครับฟันโลมอนก็เลยเป็นธาตุดินนะครับส่วนซูเซมอนอันนี้ไม่ต้องสงสัยครับผมหงแดงใช่ไหมแล้วก็ในที่เราเห็นในภาคเทมเมอร์ไฟที่โอบล้อมรอบตัวของซูเซมอนเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับส่วนจินลงมอนเนี่ยถามว่าเป็นธาตุไม้ได้ไงใช่ไหมธาตุไม้เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงกับสายลมแล้วก็สายฟ้านะครับตัวของจินลงมอนเองเนี่ยที่เขามีสายฟ้าอยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็มีความเป็นธาตุไม้นั่นเองนะครับตามตำนาน ทีนี้ก็ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าไอ้5สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับเขามีธาตุเป็นอะไรบ้างแล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยก็จะสอดคล้องกับพลังที่เขามีนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับในตำนานของโลกดิจิตอลนะครับ5ตัวนี้นะครับเขาถือว่าอยู่ในช่วงยุคแรกๆของโลกดิจิตอลเนาะเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะปกปักรักษาทิศทั้งหมดของโลกดิจิตอลนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นอันนึงก็คือว่าฟันโลมอนเนี่ยเขาถูกดิจิมอนที่เป็นเทพเจ้าตัวหนึ่งเหมือนกันที่มีพลังระดับเทพเนี่ยผนึกไว้ในส่วนลึกของโลกดิจิตอลนะครับหมดกันเลยนะครับผมผู้รวบรวมเทพทั้ง4นะก็คือถูกแบบว่าผนึกไว้นะครับแล้วก็พอฟันโลมอนหายไปปุ๊บเนี่ยไอ้4ตัวเนี้ยเหมือนขาดศูนย์กลางนะครับพอขาดศูนย์กลางเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีการช่วงชิงอำนาจกันขึ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันไปตามแต่ละทิศของตัวเองไม่ได้กลับมายุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันอีกนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าดิจิมอนทั้ง4ตัวนี้นะครับเขาปกปักรักษาอยู่4ทิศก็จริงนะครับแต่ว่าการปกปักรักษาของเขาเนี่ยโดยตำนานแล้วเนี่ยการที่จะพบเจอตัวเขามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเขาอยู่ใน4ทิศแต่ว่าใน4ทิศนั้นเนี่ยเหมือนเขาอยู่อีกมิติหนึ่งอะครับนั่นหมายความว่าต่อให้เราเดินทางไปยังตะวันตกเราก็ไม่สามารถเจอไบฟูมอนได้เราเดินทางไปยังทิศใต้เราก็ไม่ได้เจอซูเซมอนง่ายๆขนาดนั้นนะครับเหมือนกับว่าเขาจะต้องออกมาจากมิติของเขาเพื่อมาปรากฏตัวอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองนะครับโดยที่ว่าถ้าอ้างอิงจากของเทมเมอร์เหมือนกับว่าเขาก็มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนะครับแล้วเขาก็มาปรากฏตัวขึ้นเมื่อถึงเวลานั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์บวกกับผู้นำของเขานะครับว่าเขามี ความเป็นมายังไงมีตำนานยังไงเกี่ยวกับในความเป็นภาพรวมของ4+1อันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเจาะรายตัวให้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็มีท่าไม้ตายอะไรแล้วก็ลูกน้องที่เป็นเดว่าของเขาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะไปฟังกันเลยครับผมเริ่มจากทิศเหนือก่อนเลยนะครับก็คือเชนอูมอนนะครับเชนอูมอนเป็นดิจิมอนประเภทวัคซีนนะครับแล้วก็มีรูปร่างเป็นเต่าอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับมี4ตาแล้วก็ใน4ตาเนี่ยก็คือจะแยกออกเป็น2หัวนะครับซึ่งก็ถือว่าหัวละ2ตาก็เป็น4ตานั่นเองนะครับความสามารถในการควบคุมธาตุของเขาแน่นอนว่าคือเป็นธาตุน้ำนั่นเองเนาะด้วยความเป็นเต่าแล้วก็ด้วยความเป็นเต่าของเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับเป็น4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายของการโจมตีของเชนอูมอนก็คือมุเกนหมอกมายานะครับซึ่งจะเป็นการสร้างหมอกมายาให้โจมตีศัตรูแล้วศัตรูเนี่ยจะถูกทำลายพลังจิตไปนะครับซึ่งพลังจิตเนี่ยพอสูญเสียไปปุ๊บเนี่ยการโจมตีก็จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับแล้วก็จะสูญเสียแรงใจในการต่อสู้อาจจะขยับตัวไม่ได้อาจจะแบบว่าถูกทำลายจากภายในไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นท่าโจมตีที่จะให้ศัตรูเสียหายได้โดยตรงนะครับเชนอูมอนก็สามารถทำได้ด้วยท่าโซริวฮะนั่นเองนะครับโซริวฮะก็คือคลื่นมังกร2เสียนที่จะพ่นเป็นเขาเรียกว่าคลื่นพลังออกไปใส่ศัตรูนั่นเองครับผมสำหรับลูกน้องของเชนอูมอนนะครับก็จะมีวิคารารามอนคุมบิรามอนแล้วก็วาจิรามอนนั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับผมตัวที่2คือไบฟูมอนนั่นเองนะครับไบฟูมอนเป็นดิจิมอนประเภท Data นะครับปกครองอยู่ทิศตะวันตกแล้วก็ในบรรดา4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ตรงข้ามกับเชนอูมอนเลยคือเขาเป็นดิจิมอนที่มีความอ่อนวัยมากที่สุดในบรรดา4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเขากลับเป็นคนที่มีพลังที่มหาศาลมากๆเลยนะครับไบฟูมอนเนี่ยเขามีนิสัยที่เรียกว่าค่อนข้างจะดุดันมากกว่าเชนอูมอนนะครับเพราะว่าเชนอูมอนเนี่ยดูเป็นดิจิมอนที่แบบใจเย็นมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดา4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนาะแต่ว่าด้วยความดุดันของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบไปทำร้ายใครก่อนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็มีความเป็นกลางแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างใครง่ายๆเหมือนกันนะครับความสามารถในการต่อสู้ของเขาคือเขาก็จะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูด้วยกรงเล็บที่แข็งแรงของเขานั่นเองท่าไม้ตายของเขาชื่อว่าคงโกครับผมซึ่งเป็นการปล่อยคลื่นพลังทำให้ศัตรูถูกสาปกลายเป็นทองคำนะครับแล้วก็จะขยับไม่ได้นะครับร่างกายจะค่อยๆกลายเป็นทองคำแล้วก็สุดท้ายจะสลายไปเองครับผมโอ้โหเป็นการตายที่ทรมานมากเลยนะครับถ้าโดนท่านี้ไปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับเชนอูมอนนะครับเขามีท่าที่สามารถพ่นออกจากปากได้นะครับชื่อว่าเซโดโฮนะครับซึ่งเป็นแปลภาษาไทยว่าปืนใหญ่ทองสำริดนั่นเองนะครับก็คือเขาสามารถพ่นพลังออกจากปากเพื่อโจมตีศัตรูให้รับ damage ได้โดยตรงนะครับไม่ต้องสาปให้เป็นทองคำแบบเมื่อกี้ซึ่งท่า2ท่าที่ผมเล่ามามันก็จะสอดคล้องกับไอ้เรื่องธาตุทั้ง5ที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าธาตุของไบฟูมอนเนี่ยเป็นทองคำจริงๆนะครับผมลูกน้องของไบฟูมอนนะครับจะประกอบไปด้วยมาคุรามอนชินรามอนแล้วก็จัสรามอนนั่นเองครับต่อมานะครับตีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวที่3ของคลิปนี้ก็คือจินลงมอนนั่นเองนะครับจินลงมอนก็เป็นดิจิมอนประเภท Data นะครับปกครองอยู่ทิศตะวันออกเป็นเทพที่เหมือนกับของไบฟูมอนเลยครับผมก็คือลักษณะของเขาคือเขาจะมีความสงบนิดนึงแต่ว่าเขาสงบกว่าไบฟูมอนแต่ว่าด้วยความเป็นกลางเนี่ยคล้ายๆกับไบฟูมอนเลยนะครับไม่ใช่คนที่จะใจเย็นเหมือนกับว่าเชนอูมอนแล้วก็จะไม่ใช่คนที่แบบดุดันเหมือนซูเซมอนนะครับเขามีความเป็นกลางแต่ว่าด้วยนิสัยของเขาเขาจะไม่เข้าข้างผู้อ่อนแอ จะไม่เข้าข้างผู้ที่คิดว่าตัวเองถูกนะครับเขาก็จะมีจุดยืนของเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับจินลงม่อนเลยนะครับจินลงม่อนเนี่ยนอกจากเขาจะดำรงตำแหน่งเป็น4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยเขายังดำรงอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นดิจิมอน1ใน4สุดยอดมังกรนั่นเองนะครับโดยท่าไม้ตายของจินลงม่อนก็จะมี2ท่าด้วยกันนะครับ1คือโซไรอัศนีบาทมังกรฟ้านะครับก็คือว่าจะใช้ร่างกายของตัวเองในการเปล่งพลังสายฟ้าที่มีแรงพิโรธของเทพเจ้านะครับเข้าโจมตีศัตรูนั่นเองครับผมส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือชื่อท่าว่าไรจินโนไมครับผมก็คือเป็นระบำเทพอัศนีนั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ตัวของจินลงม่อนเนี่ยเขาจะม้วนตัวนะครับให้เกิดสายฟ้าขึ้นแล้วก็สายฟ้าที่เกิดจากการร่ายรำของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูในภาคเทมเมอร์ผมเข้าใจว่าเป็นท่าที่เขาม้วนวงตัวเป็นวงกลมครับแล้วก็ปล่อยสายฟ้าเข้าโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับก็คือท่าไรจินโนะใหม่ส่วนลูกน้องของจินลงม่อนนะครับจะประกอบไปด้วยมิฮิรามอนอันติรามอนแล้วก็มาจิรามอนนั่นเองครับผมต่อมามาถึงดิจิมอน4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวสุดท้ายที่ผมชอบนะครับผมอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็คือซูเซมอนนั่นเองนะครับซูเซมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ปกครองอยู่ที่ใต้นะครับประเภทไวรัสนะคือบอกว่าเป็นประเภทไวรัสปุ๊บเนี่ยจะเข้าทางมากเลยเพราะว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับซูเซมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่มีการควบคุมเปลวเพลิงนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในของภาคเทมเมอร์เราจะได้เห็นเลยว่าเขามีออร่าแห่งเปลวเพลิงโอบอยู่รอบตัวเขานะครับการโจมตีก็เข้าไปไม่ถึงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ก็อาจจะโดนแผดเผาด้วยเปลวเพลิงของตัวซูเซมอนได้เลยนะครับในบรรดาดิจิมอนที่เป็น4จตุรเทพนี้นะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความดุดันสูงที่สุดนะครับใครที่แบบว่าเข้าใกล้ไม่รู้อิโหนอิเหน่จะถูกแผดเผาอย่างไร้ความปราณีนั่นเองครับผมในภาคเทมเมอร์เราก็จะได้เห็นว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความชิงชังมนุษย์มากที่สุดนะครับสำหรับท่าไม้ตายของซูเซมอนนะครับผมก็คือ1โคเอ็นนะครับโคเอ็นคือวายุวิหกอัคคีก็คือเขาจะสร้างเปลวเพลิงออกมาจากปีกทั้ง4ของเขานะครับแล้วก็ใช้เปลวเพลิงนี้ม้วนเป็นพายุในการเข้าโจมตีศัตรูนะครับมีพลังรุนแรงเท่ากับเปลวเพลิงที่อยู่รอบดวงอาทิตย์เลยนะครับผมท่าที่2นะครับเลงโกคุโซครับผมเลงโกคุโซเป็นท่าไม้ตายที่ชื่อว่าอัคคีหงสาโลกันครับเป็นท่าที่ซูเซมอนเขาจะพ่นไฟนะครับออกจากปากของเขาเพื่อโจมตีศัตรูนะครับผมก็ถือว่าเป็นท่าพ่นไฟของซูเซมอน2ท่านะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่ามีอานุภาพรุนแรงแล้วก็เราจะได้เห็นทั้ง2ท่านี้ในภาคเทมเมอร์นั่นเองนะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับสำหรับตัวของซูเซมอนนะครับมีทาสรับใช้ที่เป็นเดว่านะครับอยู่3ตัวด้วยกันก็คือซันติรามอนอินดารามอนแล้วก็พาจิรามอนนั่นเองครับโอเคเรื่องราวของ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ทิศนี้ก็จบไปด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะครับแต่ว่ายังเหลือเจ้านายของไอ้4ตัวนี้นะครับผู้นำของ4ตัวนี้เนาะก็คือฟันลงม่อนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าฟันลงม่อนเขามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็แน่นอนเลยนะครับฟันลงม่อนตัวของเขาเองเนี่ยเป็นดิจิมอนประเภทสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะไม่มีประเภทนะครับไม่ใช่วัคซีนเดลต้าไวรัสแต่อย่างใดนะครับตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวที่เชื่อมโยง4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าเมื่อเขาถูกผนึกลงไป4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็กระจายตัวกันไปนั่นเองครับผมตัวของฟันลงม่อนเองนะครับต้องบอกเลยว่าเขามีความเป็นหยินหยางนะครับหมายความว่าเขา ไม่มีดีไม่มีเลวก็คือว่าเขามีความสมดุลในเรื่องของความดีความเลวเนี่ยเท่าๆกันนะครับผมจะเสริมให้ว่ามันมีการอ้างอิงจากเรื่องราวของในภาคเทมเมอร์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเทพเจ้าเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าความเป็นจริงไม่ใช่ครับเทพเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ยึดดียึดชั่วครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าจิตใจของคนคนนั้นไปในทางดีทางชั่วเนี่ยเทพเจ้าก็ยินดีที่จะไปทางที่ของคนคนนั้นเนี่ยให้พลังนะครับหมายความว่าตัวของฟันลงมอนเองเนี่ยเขาก็มีความสมดุลอยู่ในตัวนะครับถ้าเกิดว่าต้องมีการต่อสู้เขาก็จะยึดมั่นในความสมดุลของเขาแล้วก็เข้าต่อสู้กับศัตรูนะครับโดยที่ว่าตัวของเขาเองมีดิจิคอร์ทั้งหมด12อันนะครับแต่ว่ามีดวงตา8ดวงเนาะอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นนะครับคือความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับเขานอกจากการโจมตีที่เป็นแบบพลังขั้นสุดยอดของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีพลังป้องกันที่สุดยอดเช่นกันนะครับร่างกายของเขาทำมาจากแร่ฟันลงครับผมก็คือแร่ฟันลงเนี่ยก็คือจะเป็นสมชื่อเขาเลยนะตัวชื่อของเขาก็คือชื่อฟันลงม่อนนะครับแร่ที่โอบตัวเขาอยู่เนี่ยเป็นเกล็ดฟันลงเหมือนกันฟันลงก็คือเป็นแร่ที่เป็นต้นตอของพวกโคลนดิจิซอยทั้งหมดทั้งมวลบนโลกดิจิตอลนะครับนั่นหมายความว่าไอ้แร่ที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยมันจะต้องมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยสามารถแบกรับแร่ฟันลงที่มีน้ำหนักมหาศาลได้ขนาดนี้เท่ากับว่าเขาเป็นแบบว่าดิจิมอนที่มีพลังมหาศาลด้วยเช่นกันนะครับผมในส่วนพลังป้องกันก็จะตามนี้นะครับส่วนทางโจมตีนะครับที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะท่าโจมตีของเขามีอยู่2ท่านะครับซึ่ง2ท่าไม้ตายนี้ผมต้องบอกเลยว่าโหดแบบมหาโหดเลยนะครับผมท่าไม้ตายแรกชื่อว่าไทเคียวคุนะครับไทเคียวคุเนี่ยคือเป็นท่าไม้ตายที่จะดึงแสงสว่างและความมืดของโลกดิจิตอลเข้ามาประสานกันนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายนี้มันจะทำให้แสงสว่างความมืดกดศัตรูให้ร่างกายค่อยๆย่อยสลายไปนะครับข้อมูลจะถูกย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นความว่างเปล่าไปนั่นเองนะครับโอ้โหดมากเลยนะแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับชื่อท่าว่าโอไคนะครับผมโอไคก็เป็นท่าไม้ตายที่ปล่อยพายุนะครับผมที่มีแรงพลังมหาศาลขนาดที่เหมือนกับว่าภัยพิบัติของธรรมชาติเข้าโจมตีศัตรูนะครับฟังชื่อท่าก็ค่อนข้างโหดนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นท่านี้กับตานะครับแต่ว่าอ่านจากเท็กซ์แล้วรู้เลยว่าไอ้ท่าไม้ตายนี้จะต้องมีพลังทำลายล้างที่มหาศาลอย่างแน่นอนครับก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับตำนานของสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้นำของเขานะครับพอมีเรื่องของตำนานเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากนะครับโดยเฉพาะแบบธาตุทั้ง5ที่แบบว่าอาซากุระฮาโอใช้ในเรื่องชาแมนคิงอะไรเงี้ยมันก็มีการพูดถึงเนาะดินน้ำไม้ไฟแล้วก็ทองคำใช่ไหมพอแบบรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าการที่ทำความรู้จักสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีความสนุกขึ้นหลายเท่าเลยครับผมเท่าที่ฟังมานะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นของท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าในบรรดาไอ้5ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถเสริมข้อมูลนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับอย่างเรื่องตำนานของไอ้สี่ทิศเนี่ยผมว่าอาจจะมีใครที่รู้ละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถแชร์ให้ฟังกันได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงมาเล่าเรื่องราวของสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นายเหนือหัวของพวกเขาเนี่ยได้ประมาณนี้ละกันเนาะถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีข้อมูลอะไรที่มันอัปเดตมากกว่านี้นะครับผมก็อาจจะเอามาทำคลิปเสริมเป็นเวอร์ชันอัปเดตของคลิปนี้อีกทีหนึ่งละกันนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าข้อมูลของคลิปนี้ผมจัดให้เต็มแล้วนะครับเท่าที่สามารถทำได้นะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับใครที่อยากฟังอยากรู้เรื่องราวของสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวของฟันลงม่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ